안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง BADVILLAIN นั่นเอง BADVILLAIN ตอนนี้เนี่ยเปิดตัวมาแล้วอย่างเป็นทางการพร้อมกับปล่อย เอ็ม วี ออกมาด้วยกับเพลง BADVILLAIN นะครับชื่อเดียวกันกับวงเลย BADVILLAIN สมศักดิ์ศรีเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จาก บี พี เอ็ม Entertainment นั่นเองนะครับยอดวิวในตอนนี้คือโหดมากๆ ปล่อยมาปุ๊บเนี่ยได้รับกระแสความสนใจจากแฟนๆนะครับทั้งคนที่รอการเดบิวต์แฟนค่าย แล้วก็คนที่ติดตาม K-pop เนี่ยก็อยากจะดูอยากจะเห็นว่าเอ้ย BADVILLAIN เนี่ยเป็นยังไง ล่าสุดในตอนนี้เนี่ยลงไป สิบแปด ชั่วโมงยอดวิวทะลุ สิบเอ็ด ล้านไปแล้วนะครับก็ยอดวิวถือว่าโหดมากๆเลยกับวงที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ เอ็ม วี เนี่ยทุ่มทุนมากคือ เอ็ม วี ดีเกินความคาดหวังของแฟนๆไปเยอะเลยจนหลายๆคนบอกว่า เอ็ม วี เนี่ยลงทุนเหมือนกับมาจากค่ายใหญ่เลยทีเดียว สวยฉากดีนะครับขนคนมาทั้งจังหวัดขนคนมาทั้งอำเภอเพื่อ BADVILLAIN วงเดียว เพลงก็ดีมากๆเลยด้วยเป็นเพลงที่แบบนี่แหละคือเพลงของวายร้ายจริงๆนะครับทั้งดนตรีเอ่ยความแบบว่าลึกลับน่าค้นหาความดุดันความหนักแน่นของเพลงที่ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นจนจบ member ทั้ง เจ็ด คนเนี่ยก็ปังมาก charisma เคมีเข้ากันได้ดีนะไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว costume makeup การแต่งตัวแต่งหน้าทุกอย่างคือเลิศมาก พร้อมที่จะมาสับสับสับในวงการ K-pop Gen ห้า และแน่นอนนะครับว่า BADVILLAIN เนี่ยถูกจับตามองตั้งแต่เปิดตัวปล่อยคอนเซปต์เนี่ยก็มีประเด็นในเรื่องของความคล้ายกับอีกหนึ่งวงนะครับที่เพิ่งจะเดบิวต์มาก่อนหน้านี้อย่าง Baby Monster มีความแบบว่า Monster วายร้ายปีศาจอะไรเหมือนกัน แต่พอเพลงปล่อยมาปุ๊บตอนนี้บางส่วนก็บอกว่าก็ไม่ได้เหมือนไม่ได้มีความคล้ายนะครับคอนเซปต์เนี่ยอาจจะแบบว่ามีความคลัชคลัชคล้ายๆการดุดันเท่ๆ fierce fierce แต่ว่าในส่วนของคอนเซปต์เพลง เอ็ม วี เนี่ยก็จะแตกต่างจาก Baby Monster ไปเลย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่เปิดตัวมาดีมากเลยนะครับในตอนนี้กระแสยอดวิว รวมไปถึงเรื่องเพลงก็ได้รับการตอบรับที่ดี เดี๋ยวมารอดูชาร์ตของ BADVILLAIN กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ใครที่ได้ดู เอ็ม วี แล้วฟังเพลงแล้วเป็นยังไงกันบ้างกับ BADVILLAIN นะครับคอมเมนต์มากันได้เลยเต็ม สิบ ให้คะแนนเท่าไหร่กัน คลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยสวัสดีครับ อันยอง